บัตเชียร์ใครครับ
ครับ
ฟูเซนครับ
ดูครับมีช็อคโบมาจากอโลนฟิล โอ้ยแล้วแกดันแบบดันไม่เอาทรงเลยฮะ MiTH ครับแบบนี้ครับมีโอโดรนดันมาจนถึง เอ้ย B lobby แต่ว่ามีชาลาล่าครับน้องก๊อฟฮะชาลาล่าอยู่ตรง B lobby แล้วมีช็อคโบเข้าหน้ามาแล้วก็เป็นกระดุมครับที่เก็บชาลาล่าไปได้ก่อนคนแรกครับ
โอ้โห หยิบแม่ของโคตรดี ของโคตรดี
โอ้โห push ออกมาตัดเลยครับบริเวณ mid link นะครับ เอาละครับผมแล้วไหลกลับไป A แบบนี้ spike อ้อมเข้าด้านหลังครับฟูเซนครับโอ้โห control กลางไหลผ่านมาแบบนี้ยังไงเดลเอ็นโดนตัดไปเหมือนกันครับกระดุมแต่ด้านของแล้วมิสแนกไปและเรียบร้อยครับวันไฟมาถึงด้านของ
เฮ้ย
JohnOlsen ไปเหมือนกัน spike ตกฮะ
โหเฮียเรามีของ
อ้าวแล้ว spike ตรงโลกครับ
เบรกใน site
โอ้โหงานเข้าแล้วฮะแต่ว่า PTC ครับผู้เล่นคนนี้ประมาทไม่ได้โอ้โหแต่ว่าเป้ามันเยอะเกินวานาไฟกับ PTC ไปแล้วเหลือคนสุดท้ายมา
โอ้โห โอ้โห
ทีแล้วเป็นที่โดนออโรนฟิลเก็บ MITH ขึ้นนำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตามที่เราคุยกันไว้
1-0 ครับ
โอ้โหเสียไปแค่หนึ่งครับได้กลับมานี่
อย่างที่มึงพูดไว้นี้
อย่างที่กูพูดไว้ดิ
เกือบครบเหมือนกันนะ
กูบอกแล้ว
เตอร์สามก็บอกแล้วเอเลสหนึ่งครับ
ไอ้ตาจับ Sheriff ด้วยนะไอ้เจฟมึงรอดูนะ
กลับกันนะผมมี Sheriff 2 กระบอกครับของฟูเซน
มึงรอดูราวนี้นะเพื่อน
ตัวละเม็ดตัวละเม็ดนะ
นะครับ
มึงรอดูราวนี้เลยมีของดีให้ดู
เซตอัพมันมาครับถือเป็น spike push แล้วกัน
ครับ
นะครับสำหรับ MiTH นะฮะดัน B Lobby ถึง3คนครับและรอบนี้เนี่ยโอ้โหเป็นการตั้งรับแบบ
เอ้า
default เลยครับแพ็ค A อยู่ 3 คนฮะตรงกลางเนี่ยมีอารามบอร์ดในการดูอยู่นะฮะแต่ก็มีวานไฟครับ
ไอ PTC นี่สรุปมันอยู่ฝั่งไหนวะ
คนละคนไอสัตว์
แล้วก็อารอนฟิลคอยแพ็คอยู่ B แล้วตรงนี้
อ้าว
ป่าจอดโอเซนแจกไป 1เม็ดกองกาเลสหงายเงื้อไปเลยฮะ
อ้าวกูบอกแล้วว่ามันมีของดีไอ้เหี้ย
โอ้โหนี่ฮะเจาะเข้าที่หัวครับผม
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
KO โดนไปฮะก้องกาเรสลากยาวมากระดุม
เฮ้ย
ดุมวนกลับมาก่อนครับแล้วเป็นเดลเอ็นครับลูดใส่ๆลูดสะบัด
เฮ้ย เฮ้ย
กระดุมครับแต่ได้อีกหนึ่งทางด้านของทีเลอร์แฟมิลี่ไปแล้วเดลเอ็นแต่ด้านของ
เฮ้ย ไอ
JohnOlsen และกระดุมตัดชาลาล่าไปปิดท้ายผมเดลเอ็นเก็บ3ปิดงานนะผม
เอาเปิดหนึ่งหายห้า
MiTH นำไปในราวต่อเนื่องครับ
เปิดหนึ่งหายห้า
2-0
เกือบซวยครับ
แปลก
เพราะว่าเป็น full buy
MiTH
ๆโมนัสลาวของ MiTH
ของพวกเขาด้วย
ใช่ครับ
เหรอไม่มีอยู่จริง บอกไว้นั่นแหละ
เริ่มราวกันมาอัพมาครับ
เวลาฟูเซนมันจับปืนนะมันดูน่ากลัวไปหมด
รอบนี้เนี่ยซื้อมาเป็นวันด้าวครบเลยครับเป็นเกาะเล็ก2คนนะครับ
กูยังกลัวเลย
มีดาร์คครับปิดอยู่ตรงที่
กลัวทีมตัวเอง
A short นะครับแล้วจอห์นโอเซนอยู่ที่ mid link ครับจะเดินมายึดเกฟอย่างตรงกลางครับ
เหี้ย
มาฮะ control กลางเหมือนเดิมครับ spike ตกอยู่ที่ Attacker Spawn นะครับ ค่อยๆ rotate กลับมาเก็บกันก่อนนะของ PTC ครับ เด่นนะค่อนข้างที่จะยึดพื้นที่กันก่อนเลยครับเร็วมากไม่ได้ฮะสำหรับทางด้านของฟูเซนนะ
ใช่ครับ ถ้าเสียราวนี้ไปเนี่ย ตึงเลยนะ
ยาวนะฮะ
ยาวนะแต่ถ้าได้ราวนี้มาครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่มาตรฐานที่ดี
ใช่ครับ
อยู่แล้วนะครับของฟูเซนนะฮะใน map นี้ด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกมาตลอด ว่าฟูเซนใน map นี้คือแบบ strong มากอ่ะ
The best ฮะ
ใช่ฮะ
แล้วแท็กเอาโดนไปครับแท็กใส่หน้าของชาลาล่าไปเหมือนกันนะอารอนฟิลครับอยู่ที่ site B ฮะ
อันแน่อันแน่
แล้ววันไฟครับ เนียนในเนบิล่าครับ
อันแน่
แต่ว่าฟูเซน
โดนนะโดนจอนนะ
แตะล็อบบี้มาเรื่อยๆแล้วตอนนี้จอห์นโอเซนมาได้วานาไฟมาก่อนครับแล้วมีช็อคโบมาขัดเหมือนกันเข้ามาเชียร์ครับจะมาแตะ
โดนจอนนะ พี่เลนเหรอ ฮะ กูถาม
โอ้โหแล้วเล่นอยู่มุมนี้อโลนฟิลยิงจอห์นโอเซนไปได้ก่อนครับและมี
โอ้โห โดนปืนอะไรไม่รู้เขา เอาเอา
เฮ้ยมา PTC ตัดไปสามเฮ้ยทะลุ smoke มา
เฮ้ย
What the fuck
กระดุมหงายไปอีกหนึ่งฮะ
โอ้โหโดนได้อย่างไรนี่
PTC running
โอ้โห
What the
headshot
งงเหมือนกัน
fuck PTC
โอ้โหเอาครับชาลาล่าครับ spike plant อยู่ครับที่ site B ครับเรียบร้อยครับต้องดูช็อตดีเทคครับของ MiTH ครับเหลือแค่2นะฮะ
นายเลยนะโม ปืนล่วงเลยอะ
2-4ฮะ
ไม่ได้กดจีนะตาย
โอ้โหกระดุมฮะ กระดุมบอกว่าฉันทำอะไรลงไปฉันก็เดินมาฉันก็ตาย
ครับผมไปทำอะไรให้เธอเคืองโกรธนะตรงนี้
ใช่ฮะเอาอะไรไปอยู่ฮะกระดุมบอกแบบนี้แล้วมีคนดันหลังมาแล้วครับน่าจะเป็นน้องแอมมิสแน็ก
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เอาเลยครับ zero point ครับเจอไหมไม่เจอครับเดลเอ็นจะเดินออกมาที่ defender แล้วตั้งเป้ารออยู่แล้วครับแอมมิสแน็กครับโอ้โหเรียบร้อยครับ2-1ครับ
โอ้ คม
มาบ้างแล้วครับผม
ฟูเซน
fullsense นะฮะจังหวะนี้ครับแหมเสียแค่ JohnOlsen แค่คนเดียวฮะได้กลับมาเป็น win ที่สำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ
JohnOlsen โบ โบสวยเอ็มโอ้โห
เนี่ย
my god
เห็นอะไรก่อน
คือเหี้ยอะไรวะ
โอ้โห PTC ครับพอกลับมาแล้วไฟอโลนฟิลครับ
Inhuman reaction เต็มตัวโดนตืบ
น่าจะต้องรับศึกใหญ่แล้วล่ะครับแล้ว set up กันมาแบบนี้จะเข้าแล้วกระดุมฮะสแปมทะลุ
เต็มตัวโดนตืบ โดนตืบไปหนึ่ง
smoke มาบ้างครับเป็น JohnOlsen คราวนี้ซวยแทนครับ
บอกขอคืนให้ตรงนี้ครับในการสแปมครับใส่หน้าของเนบูราไปครับ ยังไงฮะไหลเข้ามา PTC เคลียร์ก่อนฮะรีบเคลียร์ครับ เดินเข้าใส่มาแล้วโอ้โห line up พอดีครับตัวหน้าตัวหลังตัวหน้าตัวหลังไป
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วแจกไป 2ฮะโลฟิล
โหคอไฟแม่งโคตรดี
โอ้โหป้อมปืนนะจังหวะนี้ครับ
โอ้โห
คอไฟแม่งโคตรดีอ่ะ
ป้อมเล็กกับป้อมใหญ่ฮะเมื่อกี้ หน้าหลัง
ครับผม
ครับผม
ลังเลเหมือนกันว่าคุณจะมาอะไรแปลกๆหรือเปล่า
เรียกว่า shot cannon
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ที่จริงตำแหน่งของน้องอโลนฟิลข้างๆกล่อง triple อ่ะ
ตั้งแต่ ดีเล เดลเอ็นชูนิ้วกลางไปวันนั้น
มันเป็นแบบมุมดีมากเลยนะ
ครับ
คือสามารถปิดตรงเลนได้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็คือ
ทำให้ไม่ชอบจนถึงทุกวันนี้เลยอ่ะ
ถ้าเป้ารอนะครับ
เนี่ย
ตรงบันไดหลังอย่างเดียวคือบันไดหลังเนี่ยเวลาคนที่จะบุกแล้วโดนเดินลงมาเนี่ยคือมันต้องเช็คหลายตำแหน่งครับไม่ว่าจะเป็น
กูก็ชู แวร์ลมใน game น้อง
B back ประตูขวาประตูซ้าย
ใช่
reset
นะฮะแล้ว
คนชูนิ้วกลาง
กระดุมครับ
มันไม่ใช่คนไม่ดีนะครับผมมันแค่อารมณ์ใน game แบบสนุกสนุกเขาแหละแต่คือ
ภาพหลอมเหมือนกันครับมีดาร์คโอเวอร์ครับมาปิดไว้ก่อน
มันคนมันก็ดึงมาเป็นดราม่าไงดูแบบว่า
ตึงไปหมดนะตอนนี้
แบบไม่นี่ทั้งที่ทุกๆวงการ game เขาก็มีไงเข้าใจปะมันเป็นการระบายอารมณ์แบบ
เอ้ยแล้วเซตบุกครับ แป๊บนึงนะผมกำลังคำนวณอยู่ทำไมเขาถึงรับลึกขนาดนั้นฮะ
การที่แบบว่า
คือไม่ให้รับลึกแบบ B back ด้วย
กระจายความกดดันนะครับผม
ครับ
รับลึกแบบ defender ด้วยฮะ
แค่นั้นเอง
Defender Spawn เลยครับตรงนี้
ใช่เขาน่าจะคำนวณว่าแบบถ้าเขารู้ format กัน B แล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าแบบ
ฟูเซนน่าจะตัดสินใจเข้า
การแบบ
B อีกรอบหนึ่งนะ
ใช่ครับเอาละครับผมแล้วเปิดนางคอมมานมาแบบนี้ครับแฟกเมนต์ครับเบรกไว้ก่อนนะครับ
เคลียร์ความกดดันของตัวเองอะครับ
กับ JohnOlsen ครับค่อยๆไหลมา timing พอดีครับหันหน้ามาแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็นกระดุมครับตัดหน้าของแล้วมิสแน็กไปเดี๋ยววิ่งเข้าซ้ายมาจังหวะนี้หา
เฮ้ย
back site ก่อนครับเคลียร์ครับ
มันมี retake อะไรป่าวะไม่มี retake อะไรเลยนี่
และ MITH เลือกจะรอ retake ครับพี่เบนนะคุณผู้ชม
ต้องรออะไรครับผมเข้าใจเลยฮะสถานการณ์แบบนี้ครับแต่ว่าตัดไปได้1คนนะตัวผู้เล่นได้เปรียบก็จริงครับแต่ว่า
โอ้โห มุมดี
ฟูเซนอ้าวทาบรอเอายิงพลาดครับจอร์ดฟูเซนอูจังหวะนี้
เฮ้ย เชียชิบหายแล้วเหลือสองเล่ม
อูแอบเสียดายแทนเขาเลยครับเมื่อสักครู่ฮะ
เหลือสองเล่มไอสัตว์
โอ้โห3ใบไปแล้วครับเหลือแค่2ครับต้อง tap มาได้สัก1ครับเพื่อให้มีดกลับมา5เล่มเหมือนเดิมนะครับขาเบิร์ดครับปิดเป็น one way ไปก่อนครับแล้วมาดูที่ชาลาล่าคอสอยู่เหมือนกันครับแล้วมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับกระดุมล่างด้านของจอเซนไปไหลเข้าซ้ายมาไหลเข้าซ้ายมาเรียบร้อยก็เดินแต่ด้านของ
จอนเดินเปิดไปหนึ่ง ยังไง ไอทีจะโดนอีก
PTC เหมือนกันจังหวะนี้เอ้าคา
ไอทีโดนอีก
โอ้โห
เบิร์ดมาเกือบเสีย timing มาของน้ำไฟมารอซ้อนอยู่แล้วชาลาล่า double kill ไปจังหวะนี้มาก็การเรตัดชาลาล่าไปเหมือนกันสุดท้ายเรียบร้อยครับผมตรงนี้
ไอกอฟได้สองต้องอะไรเทไป เอาหมดแล้วเหรอ
MITH และ defuse
ทันไหมฮะ
เบิดแล้วเบิ
น่า
ทัน
ดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
จะทันนะโอ้โหแต่เมื่อกี้มีปล่อยกึ๊บนึงเนี่ย2ราว
เบิดเบิด
ฟูเซนทำเอาด่วนไม่ต้องทำเอาหรอกไอเอ็มมันบอกแล้ว
เยอะเกินไป พูดตรงเลยนะว่าเยอะเกินไป
ครับ
ลองคิดดูเล่นๆนะพี่ชนนะวันนี้ถ้า NKT ชนะอีกสักหนึ่งเนี่ยนะโอ้โหผมบอกเลยว่าสถานการณ์เนี่ยนะ
ไอเอ็มมันบอกแล้วครับเป็นการทำให้ศัตรูตายใจ รอดูเลยนะ
เดาไม่ได้
ลุ้นกันพรุ่งนี้
เดาไม่ได้เดาอุ้ยโอ้
ใช่
นี่ไงนี่ไง
เกือบครับตรงนี้ฮะ JohnOlsen peek มาเหมือนกันเมื่อกี้อโลนฟิลครับ
นี่ไง ดูดิ ดูดิ ทำให้ศัตรูตายใจปะล่ะเกือบโดนหัวแล้วนะไอจอนอะ
เข้าท่าเป้ากันเลยนะแต่ว่ายังรอดมาได้ครับแล้วตรงนี้ จะเข้าเลนหรือเปล่าอยู่ที่หน้า
เฮ้ย
B main โอ้โหถึงกี่คนนะเนี่ยเยอะมากครับ 4 คน
โอ้ยโอ้ยขาวโอ้ย ขาวมาขาว
สว่างจ้าฮะแหมคู่เช้าด้วยฮะ
เฮ้ยตาล
แล้วไหลมาจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยครับจอโอเซ่ครับ double peek มาใส่หน้าของนี่ครับโรฟิลไป
เฮ้ยตาลเปิดไปหนึ่ง เอายัง ไง ยังไงตาล
จอเซนเดินหาเห็นวัตไฟแต่ว่าอยู่ด้านใต้แล้วมิสแนกมาเทหน้าของวัตไฟไม่ได้เหมือนกันครับลากยาวมาก็กาเรส
ตาลยังไงมีในบอมอีกตัวหนึ่ง อันนั้นเทรดดีเทรดดี เอาก๊อฟโอ้โห
มาเกียร์ได้เหมือนกัน
โอ้โหไอ้ก๊อฟ
เอาครับผมแต่ชาลาโดนตัดนะแล้วโอเปอเรเตอร์ง้างธนูมาเจอโอเปอเรเตอร์สวนหายผมตรงนี้แล้วมิสแนก
จัดให้กูงามๆไอ้ลำจัดให้กูอีกดอก
โอ้ยังมีปืนอยู่หนึ่งกระบอกนะครับนั่นก็
30 seconds left.
คือ PTC ครับ
One enemy remaining.
อ้าวไอทีจัดให้กูอีกหนึ่ง
อ้าวแล้วทีเลิฟครับโดนตัดเก็บงานไปแล้วแบบนี้เอา
โอ้ย PTC
PTC มาได้กระดุมอยู่ครับ
ตัวนี้ประมาทไม่ได้นะครับผมบอกเลย
PTC เลือดเต็มนะแล้วจะเดินขึ้นไดหลังหรือเปล่าแล้วโอ้โหเขาตั้งเป้ารอกัน 2 คนครับ MITH ครับ
โอ้โห ประมาทไม่ได้ 5-1เข้าไปแล้วตอนนี้
ขึ้นนำ5-1 ครับ
สถานการณ์เริ่มตึงเครียด
แหมมานะไม่กลัว
คนในทีมเริ่มจับคอเสื้อกัน
PTC บอกว่าขอทีละคนดีกว่าฮะ
ใช่
บอกมึงเล่นเฮียอะไรของมึงไว้สัตว์
เพราะเป็นจังหวะที่ต้องเล่นอย่างนี้อยู่แล้ว
นี่คือเพื่อนเก่าหลายคนเลยนะ
เฮีย
ครับผมปกติแล้วเนี่ยถ้าการ
แตก
โอ้ย
contact ใกล้ๆเนี่ยกำลังจะพูด้เลยว่าไฟแต่น่าจะเอาเส้นไปแล้วลากยาวมาโอ้โหแล้วมันสแปมไปก่อนโดนสวนกลับมาเหมือนกันหนึ่งนัดฮะ
ว่าแล ว แตก
แต่ละมิสแน็กก็โดน damage ใกล้เคียงกันนะแล้วมิสแน็กดูจะเจ็บกว่าด้วยครับเพราะเสียเกราะไปด้วยแล้วที่พอเสียเกราะเนี่ย
ใช่
เขาแดกว่าตีนบวม
ไอ้ turret เนี่ยมันจิ้ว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 นะ
ไอ้ก๊อฟไม่น่าเกาแดกหรอครับ
11 damage ต่อนัดนะ
ดูทรงน่าจะแบบ
กระสุนพิฆาตของน้องไก่
ไอ้น้ำเหลืองไม่ค่อยดี
ใช่ฮะน้องไก่
วางล็อกดาวน์ครับผมชาร่าวางแล้วแบบนี้จะเข้า
ก๊อฟบอกว่ากูวางล็อกดาวน์แล้วนะ
site เลยหรือเปล่าครับ
เอาไง
MITH ก็ไม่ได้รีบร้อนนะครับผมรอ retake อยู่นะครับแต่ว่า
MIT ก็ไม่ได้รีบร้อนครับจังหวะนี้
ไม่โยกเลย
spike เนี่ยมันไปอยู่ที่ A ครับเหมือนจะมีการวางล็อกดาวน์หลอกครับ
นั่นน่ะสิเพราะว่าเซตบุกจริงๆเนี่ยอยู่ที่ A อย่างที่พี่ชนบอกครับแล้วเข้าไหม
30 seconds left.
ฮะ
เข้าไหม A นะเข้าไหมเอาและ
เฮ้ย
A เปิดตัวเปิดใจเดินเข้ามา
เฮ้ย
PTC ได้เดลเอ็นมาก่อนครับ
โหแล้วเฮียกล้องเบ็ดยับเลย
แต่ว่ากองกาเรสทาบอยู่หลังเจนแบบนี้แล้วปาดหลังมากองกาเรสได้หนึ่งแต่ว่าทีเลอร์แฟมิลี่
โอ้ยที เทรดขึ้นมา
มาเทกองกาเรสไปแล้วพารานอยมาแบบนี้เบรกจังหวะแล้วกำลังจะพันสไปแล้วโดนแท็กมาจังหวะนี้ต้องหลบมาก่อนนะว่าทีเลิฟ
เฮ้ยช่วยทีหน่อย เฮ้ยที
10 seconds left.
ได้กระดุมมาแต่เวลาเหลือน้อยอโลนฟิลมาเก็บทีเลอร์แฟมิลี่ไปได้อีกครับเหลืออยู่2คนจังหวะนี้แล้วเดินเข้ามาอโลนฟิลฮะโอ้โหแต่วันวันไฟได้ไม่แสดงแล้วอโลนฟิล
โอ้โห โอ้โห 6-1 ครับท่านผู้ชมจังหวะนี้
Player standing.
เฮ้ย
อโลนฟิล one on one แต่เวลาหมดลงไปแล้วครับเป็นราวของ MITH เป็นชา
จังหวะนี้ยังไงครับ
อันนี้เดียวไปแล้วครับเมา อ่ะ
ไก่อ่อน
ครับ
แล้วตรงนี้ครับ
เอ็มอีกาซูไมดอยมันพูดเฮียอะไรก็ไม่รู้โซเลทีเฮ้ยทีเล่นไม่ใส่หูฟังไอ้เฮีย
ฟูเซนครับมีการขยับเปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับคือที่ผ่านมาเนี่ยฟูเซนจะเน้นไปทางบุก B
ครับ
แล้วก็มาจบ A นะค้รับ
กูว่าแล ว
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยฟูเซนฮะ
ไอ้ทีเล่นไม่ใส่หูฟังน้อง
มาเข้า A บ้างนะฮะตั้งแต่ราวแรกมาฟูเซนก็แทบไม่ได้มา A เลยฮะ
จัดลุมรออยู่ครับและมีปิดดาร์คโอเวอร์มาแบบนี้ครับจะเปลี่ยนมุมหรือเปล่าครับใช้ shorty เล่นใกล้ดีกว่าครับแล้วอ้าวดีเทคเจอกันเป็น suppress ครับ
เฮ้ย
เป็น zero point ครับของในส่วนของ PTC
เดี๋ยวนะ ดูแผนของเขาก่อนฮะ โอ้โห
โอ
แล้วจ้ JohnOlsen ได้ แต่ว่ากระดุมมา trade ไปครับ และกระดุม activate มาแบบนี้มีนาวคอมมานครับ จากฝั่งบุกและเดลเอ็นฮะ3 PTC ไปแล้วชาล่าได้เดลเอ็น
สวยก๊อฟเทรดดีเพื่อน
trade มา
ชุบได้ไหม
ตอนนี้ตัวผู้เล่นครับ ดูจะเสียเปรียบ
สวยชุบ
แล้วจะปาดมาจังหวะนี้ครับเอาแล้ววานาไฟได้
สวยตายสองเลย
2 เอาแล้วกระดุมมาตัดตรงนี้ได้อีกแล้วหมดเลยครับวานาไฟเก็บ
ตายสามตายสี่
3
ไอ้ทียินอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ โอ้คือพยายามจะไป ดึงหน้าของ PTC ขึ้นมาด้วยนะครับ
ไอ้นายเขาจะไปเล่นหนังด็อกเตอร์สเต็งมั้ง
แล้วก็จะไปเปิดประตู
เพื่อนชุบอยู่แทนที่ยืน cover กูดูให้อยู่ heaven ไอ้ทียืนอยู่
ใช่ครับนะครับผมเพื่อรอรับเพื่อนอีก 2 คนที่บริเวณ short นะครับ ไม่ทันเลย โดน cross มาจากวันไฟครับ
ใช่ ราวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห JohnOlsen ก็ยังเป็น JohnOlsen แหละ
ไอ้ตาลเปิดได้สวยโดน trade มาไม่เป็นไร
ไปดึงพอดีฮะเมื่อกี้เห็นจากเอ็กซเรย์
จังหวะนี้หายสี่
ตัวกระตุกขึ้นมานี่แบตเตอรี่ยังไม่ทันเต็มฮะ
เห็
ไปอีกแล้ว
นจังหวะวางเป้าของ JohnOlsen แล้วขนลุกเลย
มึงเล็งอะไรอยู่วะ
คือมุมนั้นน่ะมันจะมีใครสักกี่คนที่ทาบรออ่ะ
ไอรอนแมนเหรอที
ผมไม่ทราบ
จริง
เพราะปกติวางเป้าอะไรนะวางเป้ามาใน site ก่อนดีกว่า
ใช่น่าจะภาพต่ำกว่านี้อาจจะภาพแบบ
heaven
triple box อ่ะกล่องข้างล่างอะนะครับ
ใช่ใช่ กล่องเขียวข้างล่างฮะ
โอ้ย
เอ้ยโอ้โหเจ็บเลยครับชาลาล่าครับโดนสแปมทะลุ
โห โลมาก
smoke ไปครับสำหรับกองกาเดแล้วก็โดดมาตรงกลางเห็นถึง2ฮะตอนนี้ฮะ
โอ้โห มิดสามวากิวครับ
ปูเซนฮะค่อนข้างตึงเลยนะ
เขี้ยวยัน alarm bot อ่ะคิดดูว่าวันไฟอ่ะ
แก
วางลึกมากฮะ
วางลึกมาก
ไม่ให้เคลียร์ปล่อยให้เข้า market ไง
ใช่
แต่ไม่
ไม่ให้ยึด CT ไม่ให้ยึด CT แน่นอน
ให้เดิน ไม่ให้ยึดนี่ Defender Spawn ฮะ
อ้าววันนี้ไม่เฮฮาแล้วเหรอ
มาครับกองกา
เข้าไหม
ไม่มึงเห็นกูเศร้ายังอ่ะ
เรสครับมี ultimate ครับนางคอมมานครับ
มึงเห็นกูเศร้ายัง
ปาขวางไว้ก่อนเลยครับแล้วมี zero point สวนเข้าไปเหมือนกันครับแหมดีปาไปแล้วยังฮะปาไปแล้วฮะซับเฟสได้มา 3ฮะ
อ้าวมันซัดกันอีกแล้วเหรอ
อ้าวแล้วพารานอยไล่มาแล้วแฟดครับ
โอ้ย
อ้าวแล้วเดลเอ็นติดแฟดอยู่แต่ว่าเขาแฟดแล้วเขาหนีฮะคุณผู้ชมฮะแฟดแล้วเปลี่ยนแกนบุกครับมาตรงกลางครับ
ต่อยกันบ่อยมาก
เอาแล้วฮะ
ต่อยกันบ่อยมากน้อง
สแกนโดนอโลนฟิลแล้วบอสกระดุมครับเล่นอยู่เหนือ
ตายหนึ่ง ไอ้ตาลเปิดได้หนึ่งแล้วน้องไม่ต้องห่วงแป๊บนึง
คาวเบิร์สครับแล้วเก็บไป1แล้ว PTC ได้เดลเอ็นมา
เฮ้ย
แล้วแบบนี้ฮะ bomb site A ก็โดนเข้าแต่ว่าเป็นก้องกาเรสครับ
ตายสอง
โอ้โหก้องกาเรสแกแสบมากแต่ว่าชาลาล่ามา
ตายเทสวย
แฝงหลังก้องกาเรสครับคือจังหวะมันพอดีไปครับ กระดุม ทาเป้ารอแบบนี้แล้วทีเลิฟปาดไหมทีเลิฟ
เฮ้ยที ใจเย็นที
โอ้โหเอาครับแล้วชาวเดสเต็ปครับลงมาด้านล่างกันก่อนครับ ชาลามาเหมือนกันนะแบบนี้แล้วเปิดจังหวะของกระดุมเปิดมากครับทับเป้าแบบเปิดเลยครับ
เอาละฮะ อุ้ย timing
จังหวะนี้ถ้าเกิดมันย่องลงมานี่
เอาละฮะอยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับแต่ว่าตัวหน้า
ขนลุกไหวเฮีย
A ครับวานาไฟครับ
โอ้โห
โอ้โห
ตึงไปหมดฮะ
ขนลุกว่ะ
อยู่ที่วานาไฟครับ
สำคัญครับหน้าเมนอ่ะใช่
ใช่อยู่ที่วานาไฟฮะถ้าวานาไฟแกะได้หนึ่งเอาละกระดุมโอ้เจอตำแหน่งแล้วครับเอาแล้วแบบนี้น่าจะเสร็จแล้วฮะเวลาเดือน้อยลงไปทุกทีทุกทีครับแล้วจุ่ม
เฮ้ย เฮ้ย จังหวะคัดลัมมี่สแน็ค จังหวะคัดลัมมี่สแน็ค
และจุ่มและเรียบร้อยราวที่2ฟูเซนมาแล้วครับโอ้วานาไฟแกะไปได้หนึ่งครับแต่ต้องชื่นชมความยอดเยี่ยมของคีเลอร์แฟมิลี่ที่
ไม่มีอะไรยากน้อง พี่เชื่อมั่นในตัวน้องเสมอ
anchor อยู่ใน
ลำ
hell นะ
ใช่ครับห่วงฮะ
คือถ้าจังหวะที่กระดุมหยิบ
จอเส้นครับรออยู่ครับ
เฮ้ยมันแตก
แล้วก็
มีแคทวอล์กมา
เอเว้ยมึงได้ยินกูป่ะ
เขา peek แคบกระดุมครับ
ไม่อยู่เอเยอะ ได้ยินแล้วนะโอเครู้เรื่องเพื่อน
แก peek แคบรอต่อเลยนะ
แฟตกำอยู่แฟตไปไหม
ไปไหม
1 2 ยัง
ยัง
เฮียกูว่าโดนป๊อปแฟตแน่นอน
ครับผม
จังหวะ
หายสามวากิว
อุ้ย
นี่ไปแล้ว1ฮะตรงนี้ครับแล้วโผล่มาจังหวะนี้เรียบร้อยเลย 2แล้วโดนเทไปทางของ
หายหนึ่ง โอ้โหก๊อฟถือมีดโอ้โหก๊อฟถือมีด
JohnOlsen เหมือนกันก็กอเรส
ปวดใจดังไฟสมส่วนถ้าลวงอกฉัน
เหลือ10 เท่านั้น และเขาเบิร์ฟดีเจไว้ก่อนเทวินหลบเข้ามาแกล้งหลอกว่าจะเข้าซ้ายแต่ยังไม่เข้าฮะล็อกกระดุมอยู่
ไอ้นาฮีก๊อฟมันทำส้นตีนอะไร
ไหลมาปิดประตูไปที่เรียบร้อยแบบนี้โดนแฟลชไดมาด้วยครับเมื่อครู่นี้
โหแล้วเนบิล่า อันนี้ครับ อ้าวเจอหนึ่งแล้วเดลเอ็นตัด PTC ข้างหลังแล้วอโลนฟิลได้เรือแฟมิลี่และ JohnOlsen กระโดดเข้ามาแบบนี้หลังเจเนเรเตอร์ได้เดลเอ็นและ
อุ้ย
JohnOlsen triple kill แต่ว่า JohnOlsen เหลือคนเดียว spike drop ไกลคุณผู้ชม
เอา bomb drop บอ ใครทำ bomb drop อ่ะ
ตอบตั้งแต่ตอนยิงชาลาล่าแล้วนะครับใช่ครับแต่ว่ายังไม่ได้เก็บมาครับ
ใครทำ bomb drop อ้าวยังไม่ได้เก็บมาเหรอครับ
ครับแล้วทาบรอแบบนี้วันไฟครับรออยู่แล้วครับ
ทำไม ทำไมเป็นงั้นครับ
แล้วกระดุมมาโฮที่สไปเรียบร้อยลากเป้าลงมาตัดหน้าของจอเซนไป8-2ครับ
โอ้โห
MITH
8-2 ครับ MITH ครับจังหวะนี้
จอห์นโอเซนแก วนใน bomb แบบสุดๆแล้วครับ
PTC
เติม
อุ้ยเอ็ม
และ
ไหมไม่
เปิดออฟ
เรียบร้อยหาย 1ฮะตรงนี้ครับกระดุมโดนตัดไป
เติมฮะ PTC ครับมี fragment มาไล่อุ้ยแล้วเหมือนจะมีโดนยิงเหมือนกันครับ PTC แต่ว่ามันเป็นแบงครับอ้าวแล้วไล่เข้ามาแบบนี้โดนยิงหัวกระตุกมาแล้ววันไฟได้ JohnOlsen ครับและมีคอสมิกดีวายครับ
โอ้ยตามเปิดได้หนึ่ง โอ้ยเอ็มโอ้โห
อ้าวแล้ว PTC โดนยิงครับแล้วมีล็อกดาวน์
เอาโอ้โหดีทียิงได้สวยน้อง
แบบนี้วันไฟยิงไม่ได้เป็นทีเลิฟแฟมิลี่ครับตัวผู้เล่นได้เปรียบแล้วครับสำหรับฟูเซนต้องปิดให้ได้นะราวนี้นะไม่อย่างนั้นจะเหนื่อยเกินไปครับ
ฉลาด ทีโดนดูด พี่ครับผมโดนดูด ก๊อฟกระโดดลงมาเพื่อน สวย
เอาครับมาวางไฟอีกครับสำหรับทางด้านของชาลาล่าครับ
3-2 คุยกันดีๆ 3-2 คุยกันดีๆ
นี่ครับอย่างที่พี่เบนบอกไปครับแล้วฟอร์มเดอะชาโดไปเช็คข่าวครับที่ site A ครับไม่เจอใคร
น่าจะเช็คถึง CT ด้วยครับ น่าจะเช็คถึง CT ด้วยแล้วตอนนี้ฮะนี่ไง setup นี้ฮะที่เคยบอกไว้
เอ้ยเมื่อกี้มัน ulti มาตรงนี้ไม่ใช่เหรอทีอะ
คือมันแกะยากจริง
ใช่ครับ
แกะยากจริงมุมนี้แกะยากจริงนะฮะ
เพราะคุณจะวางเป้าไปที่หลัง
ชิบหายละ
site กันก่อนนะครับ
เทียบไว้เทียบไว้อุ้ยก๊อฟแล้ว
การเปิดนำเข้ามาครับ
แล้วโดนโนวาพาวส์ครับ
มุมขี่มุมแตกอะก๊อฟอะ
และเดินไล่เลนมาแบบนี้เดลเอ็น
สวยที
โดนทีเลิฟไปก่อนคนแรกครับเหลือกองกาเรสคนเดียวกองกาเรสโดนตัดเลือดไปนิดหน่อยครับและจะเข้าครับที่เป็น format ในการแกะของเขาแล้วกองกาเรสได้หนึ่ง
3-1จังหวะนี้ ตายหมดกูดูทรงแล้วโอ้โห
กองกาเรสได้สองโอ้ยทีเลิฟไปไม่ได้เลือดเลยนิดเดียวนะ
โลใจเกิดความเลิฟครับจังหวะนี้
ขยี้เป้าได้ดีครับสำหรับก้องการเรสครับแต่ว่ายังดีไม่เพียงพอครับทีเลิฟแฟมิลี่ดีกว่าครับ
โอ้ย เจ็บหัวใจ
วันนั้นทักไปถามกันเหมือนกัน
ครับผม
ถ้าเกิดแพ้ทำยังไงบ้าง
เซอร์เซียไม่แพ้ใครเลย5ตา
เขาก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันพี่
สู้ๆครับ MITH
ยังคิดไม่ออก
<laughs>
ครับผม
น้องครับ
มาฮะดูใน pistol round ครับครึ่งหลังครับสำคัญ
สถานการณ์ตอนนี้ พี่จะไม่บอกว่าเชียร์ทีมอะไรก็ได้นะครับระวังโดนแบน พี่เตือนไว้ก่อนนะ
อยู่ที่เราแรก
ก็ได้นะครับ
รอบที่หนึ่ง
อุ้ย อูสะกิดมาเหมือนกันครับดีไม่เข้าหัวแต่ก้องกาเรสเจ็บกว่านะ
สาหัสนะฮะก้องการเรสตรงนี้ครับเหลือ 65 ครับเฟนซี่ของก้องการเรสด้วยครับ
กองกาเลส โดน damage ไป 35แล้วกลับมารวมช็อตทีเลิฟยูช็อตด้วย
แล้ว ใครครับทีเลิฟแฟมิลี่ครับเล่นอยู่ที่เอการ์เด้นฮะ
ทีเลิฟยูช็อตด้วยไอ้เหี้ย
ยังมีพารานอยเบรกนะทีเลิฟครับแต่ว่าพารานอยเนี่ย มันเป็นพารานอยแบบว่าเห็นระยะอยู่ฮะ
ไป โดนมือหมดครับพี่
แล้วผมแล้วคาเบิร์ดเข้ามาใน
พีเอ็ม
site พิกร้อยมากระดุมตัด
แตก
PTC ใน site ได้ครับ
เอาพี่
on site เลยอย่างฮะวันนี้ทีมเลฟแฟมิลี่วนกลับมากันก่อนครับปา zero point มาเช็คลาฟเตอร์โดน tag ไปหนึ่งนะครับผม
อุ้ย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 เอาดิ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 
ติด suppress ครับสำหรับทีเลแฟมิลี่รับ plant แล้วครับ เป็น plant ไม่ใช่มุม default ด้วยนะ มุมใต้ rafter นะครับ คือบังคับให้แบบมองข้างในเลยอ่ะโอ้แล้วเจ็บถึง2ครับ MITH
ต้องได้พงนะสถานการณ์ถึงจะไม่ตึงเครียดมากนะอันนี้พูดเลยนะ
ไปอ้อมตรงกลาง เดี๋ยวนะฮะดูจาก minimap นะคุณผู้ชม
พูดเลยนะครับ
ฟูเซนครับวนกลับมา
เฮ้ย
หัวใจมันบีบบังคับมากตอนนี้หัวใจ
เฮ้ย หลังบ่โอ้โห
บีบบังคับกูมากตอนเนี้ยกูบอกเลย
ข้างล่างกับข้างบน
ปืนแตกแล้วยังไง คุยกันไอ้ตาล
แล้วเวลาแบบนี้
อ้าว
ไอ้เฮียเหลือ11 นัดไอ้สัตว์
แกะไม่ออกพี่ทิพย์พี่เบน
ใช่ฮะ
พี่ทิพย์เฉย
โอ้โห แล้วกระโดด
สวยทีน้อง
มาเป็นอโลนฟิลแต่ว่าวันไฟมาแบบนี้โดนชาร่าแล้วอโลนฟิลแล้วได้ลาวพกไปก่อนในทีเฮด
สวยน้อง สวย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 
เหลือจะเชื่อฮะ
คือ ภาพจำแอสเซนของมิดนะ
ภาพจำยังชั
พูดตรงๆเลยนะ
ครับ
13-0 ฮะ
ดเจน
ที่โดนไปฮะ
ที่โดนไป
ครับผม
เหมือนเดิมทุกอย่างดูที
ภาพจำสำหรับผมนะ
เมื่อวานนี้ก็มีนะ 13-0 เหมือนกัน
ใช่
ครับผม
ตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ย MKT
มันหลุดมาจากละครสัตว์แถวไหนวะ ฮะ ไอ้ทีมันหลุดมาจากละครสัตว์แถวไหนวะกูถามจริง
แต่เป็นแพนเนลแย่แล้ว
ใช่ครับเมื่อวานนี้คุณอาร์มนี่ครับน้ำลายยืดนะ
ใช่ฮะ
ครับผม หัวจะปวดฮะ
ธรรมดาเขาบอกคนเจ้าชู้ก็เป็นคนแบบนี้แหละ
ครับผมเดี๋ยวก็โดนเล่นอีกแล้วเราอ่ะครับผม มาดูครับผมราวที่2ต่อเนื่องกันมาจากพิซซ่าราวครับเป็นสเปกเตอร์5กระบอกเลยครับมาเชลของ
อุ้ย
JohnOlsen ครับเชอร์ลิฟ2นะครับผมและมิสแน็กชาลาล่า
อุ้ย
JohnOlsen มาเปิดตัวเรียบร้อยกระดุมตัดได้ฮะสเปรย์หายเลยครับ
อ๋อ
แล้วกระดุมฮะแกลำในบอมอีกแล้วครับแบบนี้อโลนฟิลแล้วตัดตัวข้างหน้าได้ด้วย
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วตอนนี้
และแกพุ่งมาเอา
เบิดแล้วเบิดแล้ว
อาแลมมี่สแน็คฮะเอาไม่อยู่ครับแบบนี้
เบิดทีมแล้ว
เดินไปสู่หลังบ้านเลยครับสำหรับกระดุมฮะพลิ้วเหลือเกินครับแล้วมาวาง spike ครับของเดลเอ็นครับ
เบิดทีมแล้วตอนนี้ เหลือ 2-5
ตรงกลาง 2 คนครับทีและแฟมิลี่และ PTC ครับเก็บปืนเพิ่มเติมแบบนี้จะดันต่อหรือเปล่าเลยครับทีเลิฟต้องเล่นแล้วแน่นอนนะครับ
ไอเอ็มถือเป็น Marshal ไอทีถือเป็นก๊อก ปืนน่าลุ้นมาก
เอาจริงตอนนี้ระวังแค่ defender ก็ได้นะ
ปืนน่าลุ้นมากตอนนี้สถานการณ์
ระวังแค่ defender ก็ได้ครับเพราะว่า market ในแกปิดประตูอยู่
โอ้โหมาเก็บปิดประตูไม่พอ turret อยู่หน้า B
โอ้โหแล้ววันไฟเดินตุ๋ยอีก
โอ้ยเงา
วันไฟเดินตุ๋ย
แต่น่าจะหลุดแล้ว turret
ใช่ใช่พ้นระยะ
น่าจะ deactivate ละ disable อุ้ยโดนไปหนึ่ง
สวยเอ็ม สวยเอ็มตาย
แล้วโดนตัดมาหนึ่งครับวานาไฟแล้ววานาไฟมาได้ทีเลิฟอีก
ทีตาย
11-3 ครับ
ไม่เป็นไร 11-3เอง
เป็น flawless ด้วยครับ
เอง พี่ใช้คำว่า
ไปที่4 ฮะอันนี้
เอง
ลุงครับไหลมาครับแคทวอลครับจะเข้าสู่มิดครับบี้และโผล่มาเรียบร้อยครับ PTC double kill ไป
สวยเอ็ม สวยเอ็ม
double tap เลยครับกระดุมวันไฟยังไงเดลเอ็นมา
อ้าว
trade คืนไม่ได้เหมือนกัน JohnOlsen ฮะ
ตาม
เอาแล้วแบบนี้ครับ
เพื่อนทำไมทำอะไรอย่างนั้น
แต่ว่าทีเลิฟได้กล้องกาเรสมาครับแล้วตรงนี้ตัดมาเป็นอโลนฟิลได้ทีเลิฟ
เอ้า ไอทีมเหรอ
เฮ้ยแล้วตรงกลาง
โอ้โหดีนะเทรดได้
เอาล่ะโอ้โหแต่ว่าเป็นเหลืออโลนฟิลครับ
1-1 บอมดรอป
แล้ว spike drop แบบนี้เรียกเพื่อนมา camp spike เลยแล้ว PTC ก็เจ็บมากๆด้วยครับ
โอ้โหเดลเอ็นครับพีคดุจังอะ โอ้โหแล้วมาสแกนก่อนครับลิคอนโบครับไปเช็คแถวมิคับบี้ครับ
ไอทีมเหรอวะ
ไม่เจอใคร PTC
2-1 2-1 ยังไง
เลือดเหลือ 20ครับ
2-1ยังไง
โอ้โหแล้วมี zero point ครับจะปาเช็คหรือเปล่าครับ spike drop อยู่ครับ hold on spike เลยครับผมแบบนี้
ได้อยู่
ยาวๆฮะ
ที่แปลว่าลำบากแล้ว
ใช่ครับ
โอ้แต่ว่าอารมณ์ฟิลทำได้นะ
ได้อยู่เพื่อน
ถ้าพูดถึงนะ
เดี๋ยวนะแล้วแกวาง turret แบบนี้ครับ
ดู minimap เปล่าไอ้เหี้ย
เท่ากับว่ามุมที่แกต้อง เดี๋ยว
มันอยู่ของมัน
โอ้โห
ใช่
คนเดียวนะแล้วมันอยู่มุมที่ไม่ safe ด้วย
ตกใจเลยมาอยู่ทิ้งปืน
เปลี่ยน skin นิดนึง
ถ้าเกิดมันก็มีอาการเหม่อกันได้แหละแต่พูดถึงอะ
ใช่ต้องฆ่าแล้วฮะแบบนี้ถ้าเกิด ต่อให้เก็บ spike ได้ก็
แต่คือแบบ
plant ไม่ทันแล้วครับ
ที่มันน่าเสียดาย
ใช่ครับ
แกวาง turret
โอกาสอะนะ เพราะว่าเขาเป็น Spectre ด้วยปืนเขายิงสู้ไม่ได้อยู่แล้วถ้าเกิดแบบ
ดูหลังใช่ไหมดูหน้าซะด้วย เอาแล้ว
ดูมาที่ Defender Spawn นะครับ
มุม นั้นอะ
เวลาไม่น่าทันแล้วครับสถานการณ์เดียวตอนนี้ของอโลนฟิลก็คือต้องเก็บ2เท่านั้นครับ
โอ้ยากครับ PTC จะปิดมุมหรือเปล่าครับนะครับ PTC ไปแล้วครับหนีดีกว่าครับถึงแม้ว่าฆ่าชาลาล่าได้ก็จริงแต่ว่าเป็นชาลาล่าปิดงานไปฮะ4-11ครับผมทางด้านของฟูเซนครับตีตื้นขึ้นมาบ้างฮะ
สวยก๊อฟ มันเช้าไง ไม่เกี่ยวน้อง
ใช่ครับ
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเช้าไงหรืออะไรแล้วทำไมมิดเขาเล่นได้ดี
เสียไป3 กระบอกครับแต่ว่า สำคัญที่สุดก็คือราว
มันไม่เกี่ยวเลยครับ
เหมือนวันไฟอารมณ์ฟิลอะ
ไอทีตื่นยังอะตื่นแล้วน้อง
ลักษณะเหมือนกันเลย
มึงถามเฮียอะไรโง่ๆนะถ้าเกิดมันยัง
และ comp agent เหมือนกันด้วย
ใช่ครับ
ไม่ตื่นมันจะมาเล่นได้หรอ
เป็นการโฮไซครับ
สัตว์
ชาร่าครับ
เฮียยิ่งหัวเสียอยู่น้องจะถามอะไรพี่แปลกๆวะ
ชาบรออยู่ JohnOlsen ครับไหลกลางครับ
อารมณ์มันแปรปรวนตอนเนี้ย
ใช้เป็นการเดียนนะ
โมโหละพาน
เจอหนึ่งนะฮะ วันไฟของ JohnOlsen และ rotate มา A เลยครับ
เจอไปทีให้ด่วนๆอย่าเลย
เอาจริงๆเนี่ยพอมาเป็น MITH ก็ดู
ถ้าเจิมไป
ตึงนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิด MITH ได้
ดูตึงไม่แพ้กันนะฮะ
สวยอีกโดนได้อีก
แล้วตรงกลางครับพี่ชนฮะ
เฮ้ยแต่มิดหน้าได้ว่ะตอนเนี้ย
มาแล้วลูกจ๋าปาดมาตรงนี้แต่ว่าเดลเอ็นมา trade มาได้ครับ
เฮ้ย มิดหน้าได้จริงวินเนี่ย
แต่ว่าเสียกระดุมไปแล้วกองกาเรสจะ peek มาจังหวะนี้ยิงพลาดไปเป็นเดลเอ็นแล้ว JohnOlsen มาแถบด้านหลังได้กองกาเรสไปแต่ปัญหาคือเขาเข้ามาด้านหลังแล้วก็โดดลงไดหลังแบบไม่เอาอะไรเลยฮะจังหวะนี้ต้อง
เอาสวยตาม
plant ก่อน
ใช่ครับเวลามันบีบบังคับจริงๆครับโอ้โหแต่เสียตัวที่วางในส่วนของ
3-3ครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ 3-3
Nano Swarm ไปครับอย่างชาลาล่าครับ
3-3 เฮ้ย
แล้วคอสมิกดีวายเลยครับผมของเดเวนครับแบบนี้แล้วครับ
มิดทรงดีมาก
เฮ้ย
ผม retake จะลำบากมากน้อยแค่ไหนแล้วผมมาอารอน
โอ้ย
ทรงดีจริง
ฟิลยังห้อยท้ายอยู่ครับมาอยู่ที่บีเมเลยครับผม
ฟูเซน มาแล้ว
เอาแล้วจังหวะนี้ครับ
ฟูเซนมาแล้วครับ2-3ฟูเซนเอาให้แน่นอน
ตัวที่อยู่เนี่ยอโลนฟิลเอาแล้วเหลือแค่คนเดียวครับ PTC แล้ว
ฟูเซนเอาให้แน่นอน จังหวะนี้
PTC จังหวะจะหันมามุมเช็คครับ
ฟูเซนเอาให้ทำไมเป็นอย่างนั้น
match point ครับ 12-4 ครับ MITH ครับ
คือใต้ speedway เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาเรียกว่านั่งเนี่ยรอเบรกให้เพื่อนเลย
มาจริงมิดมา
วานาไฟฮะเรียกได้ว่าเป็นเต่าเลยอะมุมนั้นอะ
พูดอะไรก็ผิด
ใช่ครับ รอเคกโดนเคกได้เลยอ่ะ
พูดอะไรก็ผิด
ไม่ใช่
เอาไป turret
วานาไฟฮะเป็นน้องไก่
โอ้โหแสบจริงๆตอนแรกผมนึกว่าวันไฟนะจริงๆอ่ะเห็นเขียวๆเหมือนกันหัว
พูดอะไรก็ผิดไปหมดทุกอย่าง แล้วทีมกูเขาเป็นเฮียอะไรกันนะตอนนั้น สถานการณ์อะ
ครับ
เมื่อกี้แบบมองไม่ละเอียด
แปลกๆนะพวกมึงอะ
แวบเดียวเหมือนกัน
วานาไฟน่าอยู่บีแบ็ก นะฮะ
โอ้โหแสบเด็กฮะปล่อย turret มารอทำงานนะครับ
ขึ้นชื่อบัตรผิดตลอดแหละ
เอาผมขึ้น match point ครับของ MID ครับในแผนที่แรกครับ Ascent ฮะ
ผิดเสมอ
โหแล้วดูครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าฟูลเซนครับ แกซื้อแล้วที่ซื้อได้แล้วครับแต่ว่ายัง
มันต้องซื้อเลยล่ะครับพี่
เป็นแวนด้าสองกระบอก เป็นเฟนซี่
ถ้าแพ้มันก็จบแล้วครับ
แล้วไม่ซื้อ
ถ้าจะ
มันไม่มีต่อเวลาด้วย
บายให้เพื่อนหรือเปล่าฮะ
โอ้แต่ถ้า peek เข้าเนี่ย JohnOlsen แกเล่นมาแชลแบบสุดในรุ่นนะบอกก่อน
ทาบหัวรอเลยอ่ะ
คือ
เนี่ยครับ
โอ้แล้วดูเหลี่ยมที่แกทาบอ่ะคือเข้าอ่ะขอแค่เห็นคิ้วอ่ะ
ใช่ครับ
คิ้วแตกแน่นอน
เขาไม่รีบเลยครับเขาโฮเลยแค่นั้น
บาดกันข้างหลังเลย
ใช่
เอง
นะฮะ
เขาโฮเลยแค่นั้นเอง
คือพีคเนี่ยเขาวางเป้าแบบพีคนิดเดียวอะจังหวะแรก
ถูกต้องอ่ะ
แบบชัดเจนเลยครับเมื่อกี้นี้ฮะโผล่สแนปมาอาจจะลั่นได้ครับเหมือนที่พี่เบนบอกครับเนี่ย
แล้วเขากลับไปรวม
คิ้วทางหรือเปล่าฮะ
B เลยครับตอนนี้
ไม่
แม่กลับบ้านนะ
เขากลับไปรวม B เลย
แต่ว่ามีปล่อยเสียงมาจาก PTC ครับตรง A ครับบี้ครับหรือว่า A shot เดี๋ยวเอ็นครับ
วานาไฟครับเมื่อสักครู่นี้ดึง alarm bot กลับมานะครับการดัน B ออกมานะครับ
เขากลับไปรวม B
ละเอียดเหมือนกันครับ MiTH ครับ วนมาที่หน้า B อีกหนึ่งครั้งครับใน site เนี่ยมี 2 เหมือนกันนะครับ ลามิสแน็กและชานาล่าครับ
โดน B ครับ
ส่งเอาโดนครับเช็คก่อน
เอาเลย เปิดตัวเปิดใจฮะพี่ชนฮะ
เวลาฮะ
เอาแล้วพุ่งเข้ามาแบบนี้ครับ มีเกือบตายหนึ่งคนครับแล้วมีการปล่อย
ไลกอล์ฟอยู่ใน site คนเดียวสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงไว้เพื่อน
เรคอนโบและเดินเข้ามาเช็คบีแบ็กและเจอโอ้โหแล้วชาลาล่าคนที่มีปืนฮะหนึ่งในคนที่มีปืนล่วงไปก่อนแบบนี้ครับ
โอเค สวยเพื่อน
โอ้โหเพรสและแกะได้ดีครับสำหรับทางด้านของกระดุมฮะ
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงเข้าบอมไป
แกแกะเพจได้ เดือดมากนะ
พาล่อบาตบหัวไอ้กอล์ฟวิ่งออกประตูซ้ายแตก
แล้วตอนนี้ครับจะต้อง retake และเดลเอ็นเจ็บมากๆครับ วานาไฟมีล็อกดาวน์แกล็อกดาวน์ซื้อเวลาไปอีกประมาณ12วิแล้วพานอยเข้า
confirm แทบจะ confirm win
มา เคลียร์สายกันแล้วจะเข้าเลนมาตรงนี้อโลนฟิลและมิสแน็กได้มา1 กระดุมได้มาโอ้โหและมิสแน็กได้อโลนฟิลครับแล้วตอนนี้กระดุม
แทบจะ confirm win โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้ลำโดนแดก
แกมาด้านหลังมีติดดีเทรน1คนแล้วจังหวะปาดมาเรียบร้อยครับแมตช์แรกเป็นของ
แตก ชิบหายแล้ว 13-4
MiTH ครับคุณผู้ชมครับ
ละเอียดจัดครับสำหรับกระดุมนะฮะแล้วก็ MITH ครับ
ครับท่านผู้ชม งามแล้ว
โหแกปล่อยตรงตัวเลนที่โดนดีเทรนให้เพื่อนเลยนะแก
ลุ้นแบบต่อไป
ใช่ครับ
มาล็อกตัวหลังแทนนะครับในแมตช์ในซีรีส์นี้คือเขาการันตีละอยู่ในอันดับแบบ top เลย
ไข่มุกบอกว่าทำไมฟูเซนเล่นโง่จังเอ้ยพูดแรงไป
คือ
ใช่
พูดแรงไปน้อง
ตอนนี้แทบจะการันตีในการไปต่อเพลย์ออฟแล้ว